สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆได้รู้จักอวัยวะภายนอกของคนเรากันไปแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้วันนี้เรามาดูซิว่าอวัยวะแต่ละส่วนนะคะ มีหน้าที่ในการทำงานยังไงบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ อวัยวะของเรานะคะก็จะประกอบไปด้วยตานะคะ ปาก จมูก หู แขน ขา มือ แล้วก็เท้า อันนี้เป็นอวัยวะหลักๆของเราใช่ไหมคะ อ่ะทีนี้ร่างกายของเราเนี่ยนะคะ อวัยวะแต่ละส่วนเนี่ยมันก็มีการทำงานทำหน้าที่ของมันที่แตกต่างกันออกไปนะคะ อ่านะคะ นักเรียนมาดูภาพนะคะ ดูภาพพร้อมกันอ่า อันนี้จะบอกการทำงานของอวัยวะภายนอกของเรานะคะ อวัยวะแรกตาใช่ไหมคะ ใช้ในการมองดูมองเห็นสิ่งต่างๆ ต่อไปหู หูก็ใช้ในการฟังเสียงนะคะ จมูก จมูกเนี่ยใช้ในการดมกลิ่นหายใจนะคะ ปาก ปากใช้รับประทานอาหารแล้วก็พูด มือนะคะใช้หยิบจับสิ่งของต่างๆนะคะ แล้วก็ เท้าเนี่ยใช้ในการเดินวิ่งแล้วก็กระโดดใช่ไหมคะ ทีนี้ก็มี การทำงาน อวัยวะนะคะ กิจกรรมบางอย่างเนี่ยใช้อวัยวะมากกว่าหนึ่งอย่างนะคะ อย่างเช่นในภาพนี้เป็นการเดินใช่ไหมคะ ในการเดินเนี่ย นะคะ เราไม่ได้ใช้ขาและเท้าในการก้าวเดินเพียงอย่างเดียว นักเรียนลองหลับตานะคะ แล้วถ้านักเรียนมองไม่เห็นเวลาเดินไปข้างหน้าเนี่ย นักเรียนจะเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วไหมคะ ไม่ใช่ไหมคะ เพราะว่าเราไม่มีตามอง เราอาจจะเดินไปชนหรือไปสะดุดกับอะไรทำให้เกิดการหกล้มอุบัติเหตุก็เป็นไปได้ใช่ไหมคะ จมูกก็ใช้ในการเดินใช้ยังไงคะ บางทีเราเดินเดินไปเราได้กลิ่นกลิ่น ที่จะเตือนภัยเราล่วงหน้าอย่างเช่น ถ้ามีสารเคมีอยู่ข้างหน้านะคะ มีไฟไหม้อยู่ข้างหน้าเนี่ยเราก็สามารถที่จะเดินหลบเลี่ยงเส้นทางนั้นไปได้นะคะ ทีนี้ในการเดินเนี่ยนะคะ เวลาเราเดินเนี่ยมือและแขวนมือและแขนเนี่ยก็จะแกว่งไปโดยอัตโนมัติใช่ไหมคะ นักเรียนลองนะคะ ลองเดิน แล้วสังเกตแขนของเราโดยธรรมชาติเลยเนี่ยมันจะแกว่งใช่ไหมคะ ถ้าเราเอามือแนบกับลำตัว เราจะเดินไม่ถนัดนะคะ เด็กๆลองทดลองดูนะคะ อีกกิจกรรมหนึ่งอ่าอันนี้อะไรคะ ว่ายน้ำ การว่ายน้ำเนี่ยใช้อวัยวะเกือบครบเลยนะคะ ตาก็ใช้ใช่ไหมคะ ใช้ในการมองนะคะ ว่าเราเนี่ยว่าย ไปถึงไหนแล้วใกล้ถึงขอบสระแล้วหรือยัง จมูกสำคัญเลยนะคะ การทำงานในการว่ายงาว่ายน้ำเนี่ยจะต้องกลั้นหายใจเป็น แล้วก็ เวลาเงยหน้าขึ้นมาจากน้ำก็ต้องรีบหายใจงับเอาอากาศเข้าไปใช่ไหมคะ ทั้งจมูกแล้วก็ปากเลยใช่ไหมคะ มือและแขนแน่นอน ถ้าเราไม่ใช้มือและแขนเราจะ เคลื่อนไหวว่ายน้ำไปในน้ำเนี่ยไม่ได้เลยนะคะ ขาและเท้าก็เช่นกัน ก็ต้องใช้ในการตีน้ำแล้วก็พยุงร่างกายไม่ให้จมใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ อวัยวะต่างๆของเราเนี่ยทำหน้าที่ที่สัมพันธ์กัน จะขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปไม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆโชคดีมากนะคะ ที่เกิดมามีอวัยวะครบถ้วนสมบูรณ์ทุกส่วน เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูแลรักษาอวัยวะเหล่านั้นให้ดีนะคะ รวมตั้งแต่ทำความสะอาดนะคะ ป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุต่างๆนะคะ หลังจากคลิปนี้นะคะ เราก็ค่อยมาต่อดูกันว่าการที่จะดูแลรักษาอวัยวะต่างๆของเราเนี่ยจะทำยังไงได้บ้างนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ครูก็ลาเด็กๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ